สวัสดีครับนะครับผมมาพบกับบ่าวปอน้อยอิเซกิอุดรธานีกันอีกเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับว่าเป็นหยังครับพี่น้องเป็นรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวซึ่งมีพี่น้องนะครับถามกันเข้ามานะครับในฤดูกาลที่แล้วว่ารถเกี่ยวมือสองมีบอนะครับณปีนี้นะครับทางอิเซกิอุดรธานีของเขานะครับรถเกี่ยวมือสองเขามีแล้วนะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับอิเซกินะครับ HP 80P พัดนะครับ80แรงม้านะครับเครื่องยนต์นะครับ3,000 เทอร์โบนะครับจริงๆแล้วอยู่ในสเปกอะ2,900 กว่านะครับแต่ว่าขอตีเป็น 3,000 กันแล้วกันนะครับผมเป็นเครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับ พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมนะครับสภาพโดยรวมนะครับของตัวรถนะครับว่า สภาพนะครับจะอยู่ขนาดใดนะครับซึ่งนะครับตัวผมเองนะครับผมให้สภาพโดยรวมของรถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 90% นะครับ 90% ขึ้นเลยนะครับบ่ว่าเราจะ เป็นอุปกรณ์ในส่วนต่างๆนะครับที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับชุดล่าโนมนะครับชุดล่าโนมนะครับออเกอร์นะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับแล้วก็พวกใบมีดนะครับก็ยังคมนะครับบ่มีหักบ่มีบินจักใบนะครับพี่น้องนะครับ ชั่วโมงการทำงานของตัวรถนะครับชั่วโมงการทำงานของตัวรถ อยู่ที่637ชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็ยังบ่เยอะนะครับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ภายในตัวรถนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับ control นะครับแบบจอยสติ๊กนะครับก็ยังใส่งานได้ดีอยู่นะครับยังใส่งานได้ดีอยู่นะครับทุกอย่างถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับผม ในส่วนของ แท็กยางนะครับแท็กยางก็ยังเต็มนะครับแท็กยางยังเต็มนะครับล้อ roller นะครับ sprocket นะครับล้อนำนะครับยังเต็มอยู่นะครับพี่น้องยังเต็มอยู่เขาเอาไปใส่แบบ ยาวๆเลยนะครับเข้าลงฤดูกาลนี้รับรองว่าคุ้มทุนแน่นอนนะครับโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งการทางด้านหลังนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆตรงนี้เขาบ่ได้เปลี่ยนนะครับรถคันนี้บ่เคยส้นขางกันแท้มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับรถเป็นรถใส่งานหน่อยนะครับสภาพทุกอย่างอยู่ใน สภาพสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตู้กันนะครับ ตู้ก็ยัง บ่มีห้อยเชื่อมนะครับยังบ่มีห้อยเชื่อมแตกบินนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังถือว่าเป็นรถที่ใส่งานหน่อยมากๆนะครับ เอานะครับท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับกับทางอิเซกิอุดรธานีของเราได้นะครับที่เบอร์ 093 359 0908 นะครับหรือว่าจะแม่เวียนเยี่ยมยามกันนะครับกมาที่ บ้านนาคานะครับบ้านนาคาบ้านขาวนาคาของเฮานี่ล่ะนะครับกะ ถ้าเกิดว่าออกมาจาก ตัวเมืองอุดรนะครับออกมาจากตัวเมืองอุดรนะครับก็ออกจากอุโมงค์มานะครับ11กิโลนะครับ11กิโลนะครับร้านของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับจะมีรถแทรกเตอร์อิเซกิจอดอยู่หน้าร้านนะครับหรือขอย้ำอีกเทื่อนึงนะครับขันมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงจังไดนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 093 359 0908 ครับผมสวัสดีครับ